สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเหมือนเดิม และวันนี้พึ่งเองก็เพิ่งตื่น และการเพิ่งตื่นของพึ่งพึ่งมีเคล็ดลับดีๆ เอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะ ใครที่อยากจะมีแบบว่าหน้าท้องที่แบนราบพุงยุบทุกเช้าทุกเช้าระบบขับถ่ายก็ดีแน่นอนค่ะพึ่งมีเคล็ดลับมาแนะนำค่ะ มันง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะ นี่คือน้ำเย็น1แก้ว แก้วนี้ใหญ่นะคะทุกคนค่ะ เคล็ดลับนี้ง่ายมากๆ เพียงแค่เพื่อนๆตื่นนอนปุ๊บนะ แล้วก็ดื่มน้ำเย็นตามทันทีเลยค่ะเพื่อนๆนะ น้ำเย็นเนี่ยเขาจะไปช่วย burn แคลอรี่ได้ถึง8แคลอรี่เลยทีเดียวใน1แก้วนะคะทุกคน และก็ยังส่งผลทำให้เพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ดีมากๆ และแถมทำให้ท้องไม่ผูกด้วยนะคะทุกคนนะ และนี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆมากเลย น้ำเย็นเนี่ยมันจะช่วยทำแบบให้ระบบขับถ่ายเนี่ยทำงานได้ดี และก็ทำให้เราเนี่ยขับถ่ายทุกเช้าทุกเช้าขับถ่ายของเสียออกมา ดังนั้นร่างกายเราจะไม่ได้สะสมของเสียเลยพุงก็ยุบหน้าท้องก็แบนราบผิวพรรณก็ดีนะคะทุกคนนะ และถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายนะ หลังออกกำลังกายเสร็จเพื่อนๆดื่มน้ำเย็นตามเข้าไปเยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆนะ มันจะทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยดีขึ้นไปค่ะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ร่างกายต้องการน้ำนะ และสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะทำให้เราอิ่มน้ำและก็ทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยหิวนะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งก็มีเคล็ดลับดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆด้วยการดื่มน้ำเย็นลดพุงค่ะเพื่อนๆนะ เคล็ดลับนี้สาวๆหลายคนเขาทำกันนะคะทุกคนก็คือมันง่ายและมันเห็นผลจริงค่ะทุกคนนะค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ เริ่มได้เลยค่ะ เริ่มได้เลย ตื่นเช้ามาดื่มน้ำเย็นตาม1แก้วทุกวันรับรองค่ะ ผิวพรรณดี ระบบขับถ่ายดี ระบบเผาผลาญดี และที่สำคัญ burn แคลอรี่ได้ถึง8แคลอรี่เลยทีเดียวนะค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้แล้วยังไงก็เจอกันกับพึ่งในคลิปต่อไป ว่าพึ่งเนี่ยจะไปหาเคล็ดลับหรือสูตรอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ